สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอวิธีการใช้งานเทมเพลตเบื้องต้นของ COPC สามสิบสอง นะครับ เทมเพลตตัวนี้แสดง Real Time Trend อย่างง่ายนะครับ แล้วก็กราฟิกแบบง่ายๆนะครับ เอามาแสดง ก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลดตัวอย่าง Project SCADA ด้วย Visual Studio Express ตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกเข้าไป แล้วดาวน์โหลด Example Project File ก่อนที่เราจะใช้งานได้เราต้องมีการติดตั้ง COPC สามสิบสอง และ Visual Studio สองพันสิบห้า Express ก่อนนะครับ เปิดตัว Visual Studio Express Desktop ขึ้นมา จากนั้นเลือกไปที่ไฟล์ Open Project เลือกโปรเจกต์ของเราที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นก็เลือก Trend View แล้วคลิก Open อันนี้จะเป็น Code View และนี่จะเป็น Design View จะมี COPC สามสิบสอง วางไว้อยู่ในนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีให้มาที่ Toolbox นะครับ สังเกตว่าเรามี COPC สามสิบสอง อยู่ตรงนี้หรือยัง ถ้าไม่มีคลิกขวา เลือก Choose Item เลือกมาที่ Tab Com Component แล้วเลือก COPC สามสิบสอง จุด COPC เราจะต้องมีการติดตั้งก่อนนะครับ ถึงจะปรากฏรายการอยู่ในนี้ ต้องติดตั้ง COPC สามสิบสอง ก่อน เมื่อติดตั้ง COPC สามสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับใน Visual Studio ให้คลิกตรง COPC ตรงนี้นะครับ เลือก ActiveX Property เข้าไประบุว่า Server Name ของเราคือ OPC Server เราจะเลือกใช้ OPC Server ตัวไหน และเลือก OPC Tag ที่เราต้องการ ให้ครบตามจำนวน จากนั้นคลิกโอเคออกมา ขอย้ำอีกครั้งว่าเราจะต้องติดตั้ง COPC สามสิบสอง ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดโปรเจกต์ไฟล์ตัวนี้ ทีนี้ไปที่ Code View นะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการแสดง Real Time Trend โดยมีจำนวนสัญญาณคือ สี่สิบ สัญญาณ คือตั้งแต่สัญญาณ Sample Index เท่ากับ ศูนย์ จนถึง Sample Index เท่ากับ สามสิบเก้า รวมมี สี่สิบ ตัวนะครับ ถ้าเราต้องการให้มากกว่านี้ เราจะทำยังไง หรือต้องการให้น้อยกว่านี้จะทำอย่างไรนะครับ วิธีการให้มาที่ Edit Find and Replace เลือก Quick Replace จากเดิมที่เป็น สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ สมมติว่าเราต้องการให้มี ห้าสิบ สัญญาณ แล้วก็ไฟล์ค้นหาตัวเลข สามสิบเก้า นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น สี่สิบเก้า จากนั้นก็ replace all ยี่สิบ ตัวถูก replace เรียบร้อยแล้ว ทีนี้อีกค่าหนึ่ง สังเกตว่าในโค้ดจะมี ศูนย์ ถึง สามสิบแปด นะครับ เราค้นหาตัวเลข สามสิบแปด แล้วแทนที่ด้วย สี่สิบแปด replace ถัดจากนั้นจะเป็นการระบุว่า point point และ point หนึ่ง point สอง และ point สาม นะครับ ซึ่งเป็น Trend จำนวน สี่ ตัวนะครับ อันนี้ Trend ตัวที่ หนึ่ง หมายถึงลายของ Trend อันที่ หนึ่ง ซีรีส์อันที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ซีรีส์อันที่ สอง ซีรีส์อันที่ สาม และซีรีส์อันที่ สี่ จะให้รับสัญญาณจาก OPC tag ตัวใด อันนี้ให้รับจาก OPC tag ตัวที่ หนึ่ง คือ index เท่ากับ ศูนย์ และตัวถัดไปก็รับสัญญาณจาก index number เท่ากับ หนึ่ง index number เท่ากับ สอง และ สาม ตามลำดับ ถ้าเราจำไม่ได้ว่าสัญญาณของเราคืออะไร ให้มาดูใน property ของ COPC สามสิบสอง นะครับ นี่ index เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับ สัญญาณก็ตามลำดับ เราก็สามารถจะระบุตัวสัญญาณได้ เพื่อเอามาทำซีรีส์ต่างๆนะครับ อันนี้ซีรีส์ตัวแรก อันนี้ตัวถัดไป ตัวถัดไป และก็ตัวสุดท้าย ทีนี้ลองทดสอบดูเราก็จะได้สัญญาณตามที่เราต้องการออกมาพลอตเป็น real time trend ตรงแท็บตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มแท็บขึ้นมา เราก็สามารถทำได้ ให้เราเลือกแท็บ Control จากนั้นมา Property ที่ชื่อว่า Tab Page คลิกเข้าไปตรง Collection มีอยู่สองแท็บนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มแท็บขึ้นมาให้ Add tab เข้าไป เราสามารถตั้งชื่อตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นแท็บใหม่ของเรา ก็สามารถที่จะวางกราฟิก หรือ control ตามที่เราต้องการลงไปได้ สำหรับแท็บที่สองคือแท็บกราฟิกนะครับ ผมใช้ slider มาทำเป็น Level โดยที่ slider ตัวนี้นะครับ มี Max และ Min เท่ากับ หนึ่งพัน และ ศูนย์ ตามลำดับ มาดูที่ Code View นะครับ ตรง sub ที่ชื่อว่า Plot ตรงนี้นะครับ จะมีส่วนที่แสดงสัญญาณบน slider Slider หรือ Track Bar ผมจะใช้สัญญาณนะครับ ตัวล่าสุดที่อ่านได้ของซีรีส์ตัวที่สามนะครับ เพราะซีรีส์ตัวที่หนึ่งคือ พี เอ็น ที ซีรีส์ตัวที่สองคือ พี เอ็น ที หนึ่ง และซีรีส์ตัวที่สามคือ พี เอ็น ที สอง ถ้าจำไม่ได้ลองดูตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากเรียกสัญญาณมาจาก COPC ใหม่ เพราะว่าจะทำให้ OPC Server ทำงานสองครั้งซ้ำกัน เพราะนั้นหลังจากที่ตัวล่าสุด ตัว array ตัวล่าสุดคือตัว สี่สิบเก้า เนี่ย อ่านค่านะครับจาก COPC สามสิบสอง เรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาตัวนี้แหละนะครับ มาแสดงค่าให้กับ slider หรือ track bar ของเรา โดยใช้คำสั่ง track bar หนึ่ง value เท่ากับ พี เอ็น ที สอง วงเล็บ สี่สิบเก้า หมายถึง array ตัวล่าสุด เพราะว่า array มี dimension เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่สิบเก้า ตามที่เรากำหนดไว้ เช่นเดียวกับ label นะครับ ที่โชว์ค่า ก็เอาค่าตัวนี้แหละนะครับ มาแสดง อันนี้สำหรับแท่งหนึ่ง แท่งสองก็เช่นเดียวกัน จะมีของแท่งหนึ่งแล้วก็ของแท่งสองสำหรับ Trend ถ้าเราต้องการที่จะหยุด Trend เพื่อหยุดดูสัญญาณณช่วงเวลาหนึ่ง เราสามารถทำได้นะครับ ดังนี้ ก่อนอื่นเอาปุ่ม เอาปุ่มสำหรับทำการหยุดและทำการพลอตต่อมาวางไว้ โดยเลือกที่ Toolbox นะครับ Toolbox ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก Button ตัว B เอามาวางไว้ในหน้า Trend จากนั้นเข้าไปกำหนด text เป็น start stop เลือก event มาที่ event ที่ชื่อว่า click หมายถึงว่าถ้า user มีการคลิกจะให้ทำอะไร ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อสร้าง sub ของเรา ดับเบิลคลิกตรง event ที่ชื่อว่าคลิกนะครับ จะเป็นการสร้าง sub ที่ชื่อว่า button หนึ่ง underscore click เราจะสร้างตัวแปรเพื่อเป็นเงื่อนไขว่าตอนนี้มีการสั่งให้หยุดหรือสั่งให้พลอตต่อ ให้เราประกาศตัวแปร public และตั้งชื่อตัวแปร boolean ขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ เช่นเป็น stp trend As boolean อันนี้ประกาศตัวแปร stp trend เป็นตัวแปรประเภท boolean นะครับ และปุ่ม button หนึ่งเนี่ย ถ้ามีการคลิกนะครับ ก็จะเป็นการทำให้ stp trend เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเดิมเป็น ศูนย์ หรือ false ก็จะให้เป็น หนึ่ง หรือ true ถ้าเดิมเป็น หนึ่ง หรือ true ก็จะให้เป็น ศูนย์ หรือ false เพราะนั้นถ้ามีการคลิกปุ่มนี้นะครับ เราก็จะสั่งให้ stp trend มีค่าเท่ากับ not stp trend นั่นเอง คือกลับกัน กลับสถานะจาก true เป็น false และ false เป็น true อันนี้เป็นตัวแปรที่รับคำสั่งว่าผู้ใช้ต้องการจะให้หยุดหรือ plot ต่อ ทีนี้เราจะเอาตัวแปรนี้นะครับ stp trend มาใช้ เราไปที่ sub ที่ชื่อว่า plot เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับจะเป็นการ add series ให้กับชาร์ต นั่นคือเป็นการ plot นั่นเอง และตรงนี้เป็นการเคลียร์นะครับสัญญาณก่อน plot ใหม่ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีการ plot ต่อไป ก็คือให้หยุดการ plot ไว้ เราจะต้องออกจาก sub ตรงนี้นะครับ คือ exit sub ตรงนี้ก็คือไม่ให้ดำเนินการโค้ดพวกนี้ต่อ ให้เหลือเฉพาะตรงส่วนนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือยังมีการเก็บข้อมูลไว้ใน array ต่อไป แต่ไม่ได้เอามาพลอตนั่นเอง เพราะนั้นเราจะใช้เงื่อนไขใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ผม remark ไว้ว่า if stp trend เท่ากับ false เอ่อเท่ากับ true นะครับ then stop remark ตรงนี้นะครับ เอาไว้ทำความเข้าใจเท่านั้นเอง ไม่มีผลอะไรกับโค้ดนะครับเอาล่ะเราจะใช้เงื่อนไขแล้วนะครับ if stp trend then นะครับ ก็คือถ้า stp เป็น true นั่นเองนะครับ ให้ทำอะไร ก็คือถ้ามีการสั่ง stop นั่นเอง ก็คือ stp trend จะเป็น true นะครับ ให้ exit sub ตรงนี้เลยนะครับ ให้ exit ออกไปเลยเอาล่ะเราลองดูกัน ผม start stop วิดีโอย่นเวลามานะครับ ทีนี้ผม stop นะครับ กดปุ่ม start stop ตรงนี้ Trend จะหยุด รอสักพักหนึ่ง ผม start stop วิดีโอย่นเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้สังเกตง่าย ผม start เห็นไหมครับ พลอตต่อเนื่อง นั่นคือสัญญาณจะถูกเก็บไว้ใน array ต่อไป แต่ไม่ได้เอามาโชว์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสังเกต Trend ของเรา เราก็กดปุ่ม stop แล้วก็สังเกตได้ แล้วก็ start ใหม่ ก็จะพลอตต่อเนื่องต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ